อ่ะมาอีกหนึ่งประเด็นกันบ้างคุณผู้ชมนะครับสำหรับว่าที่เจ้าสาว
ค่ะ
คิมเบอร์รี่
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีการเตรียมฝีไม้ลายมือคุณผู้ชมเพื่อเข้าครัวเพื่อเตรียมตัวเป็นศรีภรรยาที่ดีแต่ที่สำคัญงานนี้นะครับหนุ่มหมากปริญเนี่ยมีแอบเมาส์กระซิบมาว่า
ค่ะ ว่า
ยาย่าอุรัสยาไปหาณเดชน์ถึงกองถ่าย
ว้าย
รายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปฟังเจ้าตัวสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะมันคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ
อ่า
แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะแบบเมื่อไหร่จะเสร็จเลยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ อะไรก็ได้คิมทำได้หมด ยกเว้นล้างจาน คิมไม่ชอบล้างจาน
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
แล้วตกลงกับพี่หมากหรือยังว่าเออคิมไม่ล้างนะบอกไปแล้ว
เขารู้อะค่ะ เขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้านสามวันอย่างเงี้ย แล้วเขามาเห็นจานก็อยู่อย่างนั้นสามวัน
จริงเหรอ
ไปครั้งเดียว
เราจะเมาเรา
ไปครั้งเดียวย่าเวอร์อีกแล้ว
เออ
ไปครั้งเดียวเลย ตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้อง เอ้ยใช่เราไปดูหินอ่อน ที่เขาใหญ่พอดี
ก็เลยแวะไป
ทางผ่าน
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
เอาเพื่อไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลย เราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไป
ยาก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเรามั้ย
ไม่มี มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย ไปหาพี่แบร์เลย วันนั้นมันง่วงอ่ะ
สรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมันห้าทุ่มแล้วอ่ะ
อ่าเลยเรียกไปว่า
ก็เลยแบบ อยู่แค่นี้ ไอ้ไม่ใช่พี่หมากพี่หมากพี่หมากเออ
พี่หมากพี่หมากแล้วพี่แบร์ทำหน้าแบร์ทำหน้ายังไงหันไหม
แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมาก เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกบ่อยไหมคะเผื่อเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
โอ้ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคุณผู้ชมออรงออร่าจับนะแล้วก็ที่สำคัญเลยงาน่นี้ก็มีการเตรียมกงเตรียมการเข้าครัวเพื่อเตรียมตัวเป็นศรีภรรยา
ค่ะ ใช อ่า
แล้วนางแอบเรียก ชื่อผิดด้วยนะ
ว่า
เรียกแบรี่เป็นพี่หมากนะเห็นไหม
ใช่ไงก็สลับกันเขาเล่นท
เออสลับกันไง
ทำงานร่วมกัน
ด้วยเขาที่สนิทกันมากนะครับ
เออสนิทนะกวนนี้นะเขาสนิทเป็นเพื่อนกันนะคะ
อืม